สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อจ้า มื้อนี้อ้นสิไปตลาดกับ ป้าตุ๊กป้าเตี้ยพี่น้องบ่าวเต้เพิ่นบ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเต้เพิ่นไปอัน ถามเบิ่งราคาปลากระซังมันเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะ แบ่งกันอันนี้อ้นสิไปตลาดซื้อแนวกินเมื่อพี่น้อง ขี่รถใหญ่ไปนำป้าพี่น้อง หนาว <laughs> ขนาดแดดนะนี่ยังหนาวนี่ มันบ่แดดสิซ้ำได้นี่ ลูกสาวเพิ่นก็อยากไปนำพี่น้อง เฮ้อบ๊ายบายพี่น้อง เอารถใหญ่ไปเด้อพี่น้องเด้อมันหนาวพี่น้องเอ้ยกับอ้นก็สิไปซื้อแนวกินออกเมื่อแน่พี่น้องเอ้ยก็เลยอั่นเพิ่นเอารถใหญ่ไป แนวกินของกินในตู้เฮาก็สิหมดแล้วยังแต่กระดูกน้อยหนึงกับปลาทูสองสามโตว เดินทางไปเด้อจ้าบัดนี้ไปตลาดนำกัน เบิ่งเพิ่นบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย
โดย
อยากไปนำ ไปเดินทางต่อ บ่เต้เพิ่นไปเบิ่งปลานิลปลากระซังไปถามเบิ่งราคาว่ามันโลเท่าไหร่เนาะ เฮาก็ไปตลาด มาฮอดตลาดแล้วพี่น้อง มานํป้าตุกป้าเตี้ยคือเก่า <laughs> สบายดีนะ ซื้อแนวกินมาเลาะตลาดนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ตลาดนี่ก็คึกคักคึกคืนพี่น้องเอ้ย อืม ฮะ เขียด ปลาดุก ปลาข่อ ตลาดเซโน คนบ่ได้หลายปานนี้เด้อตลาดเซโน
เท่าไหร่ก็
ซื้อปลาข่อบ่
เออแก
โลเท่าไหร่นะ
แกเอาตัวเดียวกับพ่ออย่าเอาตัวใหญ่หลาย กินแล้ว ตัวนี้เลย
ซื้อปลาข่อ
หน่อยคือบ่
โลเท่าไหร่ก็แปดสิบบ่
เก้าสิบ เก้าสิบถึงจักร้อย
เก้าสิบก็ ร้อยปลาย อันนี้แบ่บ่นี่นะ งัวน้อยบ่ พูดเถินนี่ สามสิบสามสิบนะ
แม่งามๆเนาะ
งัวน้อย
เออหัวน้อยวะ
งัวน้อยไม่ใช่แบ่นะ
พูดเท่าไหร่นี่ค่ะ พูดเท่าไหร่นะ
สามสิบ
เอามันบ่เห็ดกินแบบอบอบกิน อ่อมก็อ่อมก็แซ่บ
เอาอันหนึ่ง
เออเต่าเนาะ
<laughs> เอาอันหนึ่งซะ นี่ก็เอียน ปลาดุกปลาคอซื้อปลาคอบ่ ป้าไปซื้อปลาคอมากินพี่น้อง อ้ากล่องนะ มืดขนาด โอ้ต้องคนหลายขนาดเลยพี่น้องคึกคืนขนาด เนี่ยไข่มดแดงนี่ไปใส่ ต้มปลา ต้มปลาคอไข่มดแดงกล้องได้ได้นี่นะ
กล่องแปดสองกล่องสิบห้า
กล่องแปดสองกล่องสิบห้า
สามกล่องสาม
น้อยๆนี่ละมากยุกไข่น้อย มัดได้ได้นี่วายนี่
อันนี้มัดละเศร้าสามพันห้าสิบ
ฮะ
อันนี้สองสิบห้าอะไรเศร้าพันสองสามพันห้าสิบ
อันซาวพันเอาอันเดียว อันเป็นยังอันนี้
อันนี้หัวเต้าออมกับตัวนี้แหละ นี่ออมใส่
ขายหัวได้ได้นี่
สองอันสิบห้า
เออ
บ่ได้รุดบ่ไหวค่ะ
ไว้นี่ก็รู้ดูเชื่อเอาเป็นโคนกะเอออันหกพันก็เอา มันหกพันก็ได้เออ
ตัวได้หกพัน
อันนี้ หาก็เอาไม่ได้
ออมไปเลย
หาก็ได้ล่ะขายให้เจ้า
ซื้อวาย
ได้บ่เอาบ่
บ้าบ่ เลาะต่อเลาะต่อ ซื้อยัง
ไข่หมดแดง
เออ เลาะกลับไปกลับมา ตลาดแรงตลาดสามัคคีไซ มีแต่แนวกินพี่น้อง
เจ๊แกงบ่
ทงเท่าไรส่งสมมัน
ห้าพันกีบลูกผักเสียนเงินผักกุมเจบ่มีผักกุมนะลูก
อืม
สมบักเกียรแซ่บเด้อห้าพันห้าพันซีมาลูก
เรา เอาสิบเอาอันสิบพัน
ซีมโลซีมโล ซีม ไปแล้ว
แซ่บเนาะ แซ่บบ่ เอาสองทงคันแซ่บ ตลาด
อุ้ยมันเป็นอากาศมันเย็นอยู่แล้วนะเขาบริษัทเก่าหนักกิน
เขียด
ถ้าไปใช้เบิร์ดถูกไว้
ขายกล้องได้ได้เขียดนี่
อันนี้กล้องละสิบ
เออ
สี่สี่สิบหา
เออ
บ่ทันตายบ่ นั่งมันกำลังเงาเลยกำลังกันนะเก็บ
ซื้อหมักถั่วอ๋อมัดได้ได้หมักถั่วนี่ ถั่วให้ เออเพิ่นแถมมะกอกให้อีกแม่ค้ากะ
เชิงโลกับสามสี
ซื้อปลาส้ม ซื้อปลาส้มตัวนี้ต่ออีก ปลาส้ม เลาะต่อพี่น้อง มัดได้ได้ผักหอมนี่ มัดได้ได้นี่ สองมัดห้าพัน ซื้อผักหอม ซื้อเนื้องัว
สองโลไป
เท่าไหร่
แปดสิบพันก็ได้
ซื้อหมูต่อ อืมตลาด แต่ว่าประตูประเตี้ยเพิ่นท่าอยู่นอก ทงเท่าไหร่นี่
ห้าพันกีบเลย
ซื้อความมีต่อ
มีเด้อมีขัวเด้อห้าพันห้าพัน
มาอะไรพี่น้องป้ากะ ท่าเฮาบ่ เออ มาละเครื่อง ได้แล้วบัดนี้
ได้แต่แนวตามผู้ข่อยค่ะ
โหน่าจะได้ตาม
ข่อยได้แนวปิ้งข่อย
เพียบเลย
ตรงนี้อาหารสามคนเพื่อนเดียวกินบุคือกัน
เพื่อกิน <laughs> ที่เจ้ากินหยัง
หาพันกีบ
นางเตี้ยกินอัน
เออ
สิบบาท
ตำ
ตำกล้วยบ่
ข่อยกินอันแกงกับปิ้งข่อยค่ะ
ซื้อกระปูอีกบ่ค่ะ
กระปูจักบาทเนอะสิบบาท
สิบบาทบ่
บ่ฮอด
กับสิบบาทเออ
สี่พัน
สี่พันสิบบาทสี่พัน
บ่ฮอดสิบบาทซ้ำ
บ่ฮอดสิบ
บ่ฮอดบ่
แปดบาท
แปดบาทยี่สิบบาทแปดบาท
ได้เครื่องได้ของ สุเพิ่นหัน <laughs> เครื่อง ขี่รถจักรมาก็ได้แต่เพิ่นจะพาอ้นมาพี่น้องเพิ่นอยากซื้อเครื่องเมื่อ
บ่ข่อยหนาว ข่อยก็
<laughs> ว่า
ข่อยก็หนาว
หนาวเนาะ
แล้วก็สู่ได้มากที่เตา
เออ
แต่นั่นเนาะมื้อนั้นก็ขี่รถใหญ่มานั่นใกล้แน่
ปะ
ยังไปซื้อเคฟให้ลูกเด้
ซื้อหยังเกาะ
เคฟ
เคฟแบบใดเคฟ
โอ้ยขนมอะไรเด
เดียว
้
เออ โอ้ย เมื่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ขี่รถ คือจะ
มาก
ขึ้นรถแล้วมีแห้งเลยเนาะใครแต่น่ะเนาะ
เออ อยู่ลุ่มผัดเย็นเย็นเข้ารถผัดไข้แน่อุ่นๆบัดยามร้อนผัดว่า
แห้งอายุเขาหลายเลย
ขึ้นรถทวิตร้อนวาบโลด <laughs> ยามร้อน
โอ้ยคุยกันยัง
เดินทางกลับพี่น้องเอาลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้ก็ได้
ไงมัน มัน
ได้
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้อง
นี่